ห้างหุ้นส่วนสามัญ คือรูปแบบองค์กรธุรกิจที่หุ้นส่วนทุกคนเป็นหุ้นส่วนชนิดที่ไม่จำกัดความรับผิดชอบ นั่นหมายถึงกรณีห้างหุ้นส่วนมีหนี้สินที่เกิดขึ้นจากการประกอบกิจการ หุ้นส่วนทุกคนจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบหนี้สินทั้งหมดที่เกิดขึ้น มาตรา 1025 อันว่าห้างหุ้นส่วนสามัญนั้น คือห้างหุ้นส่วนประเภทซึ่งผู้เป็นหุ้นส่วนหมดทุกคนต้องรับผิดร่วมกันเพื่อหนี้ทั้งปวงของหุ้นส่วน ห้างหุ้นส่วนสามัญ จำแนกเป็นสองประเภท คือ 1. ห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิได้จดทะเบียน 2. ห้างหุ้นส่วนสามัญที่มิได้จดทะเบียนมีสภาพเป็นบุคคลธรรมดา คำนำหน้าชื่อห้างหุ้นส่วนใช้คำว่า ห้างหุ้นส่วนสามัญ ถ้าไม่ได้ระบุลงในสัญญาห้างตามกฎหมาย ให้ถือว่าผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนมีสิทธิที่จะจัดการกับห้างหุ้นส่วนได้ ห้างหุ้นส่วนสามัญจดทะเบียนมีสภาพเป็นนิติบุคคล แยกต่างหากจากผู้เป็นหุ้นส่วน คำนำหน้าชื่อห้างหุ้นส่วนใช้คำว่า ห้างหุ้นส่วนสามัญนิติบุคคล ห้างหุ้นส่วนประเภทนี้ผู้เป็นหุ้นส่วนจำพวกเดียวคือหุ้นส่วนจำพวกไม่จำกัดความรับผิด โดยผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนต้องรับผิดร่วมกันในบรรดาหนี้สินทั้งปวงของห้างหุ้นส่วน โดยไม่จำกัดจำนวนและระหว่างผู้เป็นหุ้นส่วนด้วยกันเองจะตกลงให้ผู้เป็นหุ้นส่วนทุกคนเดียวหรือหลายคนเป็นผู้จัดการ หากกระผมผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ